บายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ FC หมดทุกผู้ทุกคนเด้อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็
เพื่อนเบิดเลย
แม่มอนบ่มีหยัง มีขันห้าเด้อสิมา ขอขมาลาโทษ FC หมดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละที่ที่ผ่านมาเนาะสิ่งร้ายๆที่ผ่านมา และแม่มอนสิเคยเว้าอิหยังออกไป อืม สิ่งที่เป็นผิดพลาดนะมันก็แม่มอนก็ มันเฮิงแล้วก็ส่วนจำส่วนบ่จำอะไรเนาะอันนี้ก็ มาขอขมา หมดทุกผู้ทุกคน FC ที่เขามาส้มส่องแม่มอนเนาะที่ว่าสิ่งใดที่ผิดพลาดไป แม่ผิดบ่ก็ก็ผิดก็มีส่วนผิดเนาะ อันนี้ก็อยากมาขอโทษก่อนอื่นหมดก็ สิขอโทษอัน น้องทางเมืองนอกคนเด้ออันนี้เอื้อยขอเอ่ยชื่อเด้อล่ะเด้อคันเอื้อยเฮ็ดผิดหยังพลาดไปก็ เอื้อยก็ขอโทษขออภัยทุกสิ่งทุกอย่าง คันว่าผิดพลาดไปเนาะสิ่งที่เอื้อยผิดพลาดไปทุกอย่าง ก็เอื้อยขอโทษเด้อซาลีเด้อคนที่อันนี้แม่มอนสก็เอ่ยชื่อเนาะ คนที่มีพระคุณ กับแม่ กับแม่คนนี้เนาะเบิ่งมาตลอดบ่เคยปะบ่เคยถิ่มเบิ่งมาตลอดเนาะก็มาห่างระยะ ช่วงว่างนี่แหละก็บ่ได้คุยกันก็บ่ได้ติดต่อกันก็ ก็แม่มอนก็เบิ่งคลิปเพิ่นตลอดเนาะก็เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่ก็มาอ่านคำเว้าแต่ละคำ อิหยังแต่ละอันก็ แม่มอนบ่มีความอยากให้แต่มีความดีใจแล้วก็มีความอันหัวเนี่ยเนาะบางครั้งก็เพิ่นเว้าก็หัว บางครั้งก็อึ้งเนาะอันนี้ก็ ก็ดีใจนำทุกสิ่งทุกอย่างแหละอันนี้เอื้อยบ่ได้ให้ได้ยากเด้อล่ะเด้อ นี่เอื้อยออกมาขอโทษ FC แล้วก็มาขอโทษสิ่งที่ว่าอิหยังแล้วก็ขอโทษน้องนั่นแหละอืม ที่มีพระคุณแล้วก็เอื้อยก็บ่เคยลืมเนาะ แล้วขอโทษเอื้อยซ้อนก็คือกันเนาะอันนี้ก็ ยังเป็นเอื้อยเสมอเด้อยังหักเสมอเด้อน้องคนนี้ยังหักเอื้อยเสมอเด้อเอื้อยเด้ออย่าเข้าใจว่า น้องหมอนตาคนนี้น่ะสินั่นแนวนี้น่ะ บ่มีเด้อก็ยังหักเอื้อยเสมอ นี่ก็ดีใจเนาะที่ว่าลูกเต้าคืนดีนำอืมก็ได้คุยกับฟังทั้งนั้นลูกทั้งนั้น แล้วก็ลูกทั้งนี้ก็มาหาเนาะอันนี้ก็ ผู้เป็นแม่ก็ดีใจก็ก็ปฏิเสธบ่ได้เด้อเนี่ยขอโทษขออภัย แม่นอยู่นางมนเกินที่จะให้อภัย แม่นเกินที่ให้จะให้อภัยเลยแหละ แต่ว่าคำที่เป็นแม่เนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดอันนี้ก็ จำเป็นเนาะ เห็นลูกเว้าดี น้ำตาตกใส่แม่น่ะ แม่คนนี้ก็ สิปฏิเสธไปบ่ได้เนาะก็จำเป็นก็หับลูกในเมื่อลูก ก้มมาหาในเมื่อลูกยอม ก้มหน้าใส่แม่นะ ก็ ปฏิเสธบ่ได้นี่ก็ขอโทษหลายๆเด้อแม่นอยู่เนาะเออความเหลือเกินที่จะให้อภัยบ่ควรที่จะให้อภัยง่ายๆเป็นหยังจะให้อภัยง่ายๆอืมความผิดมหันต์นะนางมนเนาะ อันนี้บอกถึงลูกทั้งนั้นเนาะ ก็แม่นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เฮ็ดสารพัดนั่นแหละก็จักจังไดก็ลูกเนาะ สายเลือด อันนี้ก็แม่มอนตัดบ่ได้เด้ออันนี้นะ ก็ แม่คนนี้ก็ถิ่มลูกบ่ได้เนาะสิซัวจะดีกับลูกจักสิจังได อันนี้ก็น้องนี่เบิ่งคลิปเอื้อยอยู่เด้อเอื้อยเด้อสอนเด้อเบิ่งหมด น้องเข้าใจหมดแต่กี้เนาะเขาก็เคยเอาส่องเข้ามาแขนเนาะ สอนหมอนใส <laughs> สอนหมอนใส จำอยู่เอื้อยจำอยู่เออเอื้อยก็สู่ปกป้องน้องมาตลอดจนฮอดสามปีอืมเอื้อยเอ้ย อย่าสวยสั่นจังซี่เนาะอันนี้หันน้องก็มาทำความเข้าใจขอขมาขันหามาขอขมาเอื้อยแล้วก็ขันหามาขอขมาน้องเด้อสาลีเด้อ บ่ให้อาหายให้เอื้อยด้วยล่ะเด้อในใดก็ หักกันคือเก่าเด้อ เอื้อยซ้อนคือกันนี่ก็ น้องก็มาขอขมาเอื้อยคือกันเด้อสิ่งที่ใด ที่ว่ามันพลาดไปยังพลาดไปนี่ก็บ่ฮู้เนาะคนเฮาถ้าบ่ท่วงก็บ่ฮู้จัก ขี้มินหมอติดหน้าผากถ้าบ่มีผู้ท่วงก็บ่ฮู้จักเนาะอันนี้ก็ได้ ที่มาเห็นในน้องก็เบิ่งคลิปเอื้อยตลอดก็กดไลค์ให้ตลอดอืมบางครั้งก็ เม่นบางครั้งก็บ่ได้เม่นเนาะ อันนี้ก็ถึงเฮาสิบ่ได้ติดต่อกันถึงเฮาสิบ่ได้เว้ากันแต่ความผูกพันนี่ก็ น้องคนนี้น่ะยังมีอยู่เด้อ ยังบ่ ตัดบ่ได้ขาดกับเอื้อยเด้อยังหักเสมอ แล้วเอื้อยคนนี้ก็ยังหักน้องเสมอเด้อล่ะเด้อสลีเด้อ <laughs> อย่าสวายจังสั่นจังซี่แล้วก็ คำที่แม่ผิดกับลูกก็คือคำที่สาปแช่งเนาะอันนี้ก็ตอนนั้นมันก็มรสุมหลายทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คิดบ่ออกบอกบ่ถูกมันล้นเนาะ แม่คนนี้ก็จำเป็นก็เฮ็ดไปเอ้าสิ่งมันผ่านไปก็ก็คือให้ผ่านไปซะเนาะก็แม่ก็ได้เฮ็ดอหลีสาปแช่งลูกเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง สาปแช่งคนที่ เขามาลูกแม่นั่นแหละเออตอนนั้นตอนนั้นแม่มอนก็ป่วยแน่ใจก็บ่ดีเนาะช่วงนั้นน่ะนะ อืมก็เลยคิด ตัวนี้ออกมาก็เลยป้าคือมากระเดกกระโดดแท้เบิ่งก่อนนะ <laughs> อันนะเออก็คือจังซี่แหละทุกอย่างมันก็อาจจะดีขึ้นแล้วเนาะบัดนี้ลูกก็อวยหน้าหาแม่ และก็หลายคนก็มาขอโทษแม่สิ่งที่ผิดไปสิ่งที่บ่เข้าใจเนาะ ก็ ขอให้เป็นอันดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ขอโทษ FC หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ หับเอาคันนะแม่มอนเด้อคันหา ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่มอนเฮ็ดไปผิดพลาดไปสิ่งทุกอย่างเนาะพลาดพิงไปแล้วคนเฮา สัตว์สิตีนก็ยังหูพลาดนักปราชญ์ก็หูผิดเพิ่นว่านี่แหละถ้าผิดไปแล้วมันก็บ่สายเกินแก้เนาะ เฮาก็มาขอขมาลาโทษ สิ่งที่ต้องการของ FC ก็แม่มอนก็ออกมาแต่ว่าสิออกอยู่บ่แม่นแม่มอนบ่ออกถึงที่ FC บ่แม่นอิหยังเข้ามา เพราะว่าหยังเข้ามาก็แม่มอนก็สิออกอยู่ดีหมู่บ้านเพราะว่าเฮ็ดคลิปหลายคลิปก็เลยเมื่อยก็เลยบ่ได้เฮ็ด คลิปขอขมา ก็ตั้งใจว่าสิเฮ็ดมื้อนี้อยู่ถึงเอื้อยสิบ่เว้า แต่น้องก็สิเฮ็ดอยู่ถึงน้องสิบ่เว้าก็เอื้อยก็เฮ็ดอยู่ล่ะเอ้ยอย่าว่าให้เอื้อยฮักเสมอเด้อล่ะเด้อสลีเด้ออยู่ในใจเอื้อยเสมอเด้อคนที่มีพระคุณเนาะแล้วก็ หนึ่งสลีแล้วก็สองเอื้อยสอนคนที่มีพระคุณแล้วก็สามก็คือลูกแก้ววานมังดูลอยสี่ก็ คือลูกเอเนาะอันนี้ก็อยู่ในใจแม่เสมอเด้อแก้วเด้อจังใดก็ คันว่าแม่นี่เว้าอิหยังผิดพลาดไปก็ยกโทษให้แม่เด้อลูกเด้อลูกแก้วเด้อลูกเอเด้อ แม่ยังบ่ลืมจังใดก็ลูกเคยมีพระคุณต่อแม่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็เคยซอยเหลือแม่เคยซอยซอยเหลือครอบครัวแม่ อันนี้ก็แม่ม่อนแต่งขันมาขอโทษเนี่ยก็คือขอโทษสิ่งที่ว่าลูก ขอโทษต่างลูกก็ได้เนาะคำที่เป็นแม่ แต่ว่าเรื่องของคนสิออกมาขอโทษหากก็เรื่องของคนต่างหากเนาะเรื่องลูก อันนี้เป็นส่วนของแม่ขอโทษเพราะว่าเป็นลูกของแม่หมอนเนาะนางมนนางอ้นสิ่งใดที่ผิดพลาดไปกับ FC สิ่งใดที่พลาดพึ่งกับผู้ใหญ่ใจดีที่เคยซอยเหลือแม่ตัวเองเนาะ ที่เคยด่าเคยหยัง อันนี้ก็คือนางมนก็ เคยยกตีนยกหยังใส่เอื้อยเนาะเอื้อยสอนอันนี้ก็ น้องขอโทษขออภัยเด้อนี่ก็ คำที่เป็นแม่เนาะขอโทษต่างเนาะ จังใดก็ลูก ก็ อย่าให้อย่ายากเด้อน้องก็ ลูกก็ได้ผิดไปแล้วสิ่งเพียพลาดพิงไปที่เคยกล่าวเล่าให้เอื้อยก็หลายหลายอีหลีเกินสิจะให้อภัยเนาะนางมนเนาะแล้วก็ พาดพิงใส่น้องสลี่ใส่หน้าสลี่ก็ด่าซ้ำมาปิ นางมนได้ด่าเคยเบิ่งมาคลิปย้อนหลัง ซ้ำมาปิได้ด่าแบบต่ำๆใส่หั่นแหละเนาะอันนี้ก็ เอื้อยขอขมาลาโทษเด้อล่ะเด้อสลี่เด้อเอื้อยสอนเด้อ อันนี้ก็ปัญหานี่แหละบ่มีหยัง เกิดว่าเมื่อหนาเมื่อในเนาะ บ้านเมืองดีปีเมืองกว้างใครได้มาทางลาวก็ กะสิเฮ็ด ขอขมาใหม่อีกค่ะมาน้องมาน่ะนะก็จะให้ลูกให้หลานขอขมาลาโทษเนาะเขาได้มาเยี่ยมมายามกัน นี่ก็บ่ให้หายให้ยากเด้อทุกสิ่งทุกอย่างให้มีแต่สิ่งดีๆเด้อเด้อ เอาเว้าแน่
อ่าคลิปนี้ก็คิงสิมาขอโทษอันน้าสาวและ FC หมดทุกคนเด้อที่อั่น ล่วงละเมิดที่ผ่านมาน่ะ ที่เคยด่าที่เคยป้อยอะ คิงก็ ขอโทษเด้อ <laughs> บ่มีหยังเว้าหลายเว้าบ่บ่เก่งปานใดเด้อพี่น้องเด้อ
สาวหยังสาวหยังออกชื่อสาวมน
สาวอ้นกับสาวมน
อืมสาวอ้นกับสาวมนแต่เคยเจ้าได้ด่าเพิ่น อืมแล้วก็
ด่า FC หมดทุกคนนั่นแหละ
เออเออ
เคยด่าที่ผ่านมา
โดย เออเว้าอย่างนั้น
คิงก็ขอโทษหลายๆ
ที่ว่า แม่มอนหั่นเนาะสิ้นปากก็เด้อที่ว่าโดยโดยนี่ อันนี้สิ้นเป็นการสิ้นปากบอกกับหลานก็โดยบอกกับเด็กน้อยแถวบ้านก็โดยเพราะว่าอยากให้เขารู้จักความว่า ผู้ใหญ่สอนสอนเด็กน้อยเนาะอันนี้เนาะคำหมายแนวนั้นเด้อบ่แม่นว่าอิหยังเด้อแม่มอนสิว่าน้องลูกแล้วก็โดยนะเคยโดยมานะก็เลยโดยโดยมาอยู่ตลอดคันบอกกับลูกในเฮือนในซ่านกับบ่ว่าลูกผู้ใดในกลางบ้านน่ะก็ ก็เคยโดยแบบว่าผู้ใหญ่สอนเด็กน้อยให้เว้าให้ฮู้จักความอันนี้เนาะแม่มอนติดปากสิ้นปากแล้วบ่เคยอื้อเออหยังแบบซั่นหั้นนะก็มัน
ให้มาก
ก็มีแต่แบบนั้นอันนี้ก็ให้เข้าใจได้นั่นเนาะอันนี้ก็ น้องขอโทษเด้อขอโทษที่ลูกนางมนได้กล่าวเล่าให้เจ้าเด้อเด้อสอนเด้อแล้วก็น้องสาลีเด้อที่ได้กล่าวเล่าดาสัมปปิสัมพันธ์ทุกอย่าง ทุกอย่างนั่นแหละคือเห็นผ่านมานั่นแหละอันนี้ก็ขอโทษหลายๆแม่คนนี้แหละ มาขอโทษเนาะถ้าบ่ขอโทษก็บ่ได้เพราะว่าเป็นลูกเฮาจังไดก็ลูกเฮา ทำไปแล้วก็แม่ต้องมาขอโทษ เพราะว่าสายเลือดจังไดก็ คือว่านั่นแหละก็ให้ฮักบ่ให้หายให้ยากเด้อ เอาคลิปนี้ก็ ก็คือมาขอขมาลาโทษ FC ขมาลาโทษ เอื้อยเนาะแล้วก็น้องเนาะ แล้วก็ลูกทางเมืองไทยเนาะแก้วบานมุรุโลยลูกเอแล้วก็เอ่ยซ้อน น้องซาลี่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆอย่าหายอย่ายากเด้อจังใดก็ได้ให้หับเอาคัน นำ เอื้อยเด้อนำน้องเด้อเด้อแล้วก็นำแม่เด้อลูกเด้อ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยัง สิก็มีแต่เท่านี้เนาะ อย่าพลาดคลิปหน้าเบิ่งไปติดตามตลอดไปเป็นได้ใดก็ให้เบิ่งติดตามตลอดเนาะว่าแบบใดบ่ได้แสดงละครบ่ได้ โตและอิหยังเด้อลูกเต้าเขาก็เต็มใจมานี่ก็แม่ก็คุยเนาะเต็มใจมาหาแม่บ่ได้สร้างละครบ่ได้สร้างภาพหยังเด้อ ตัวความจริงใจก็อ่ะให้ติดตามไปตลอดว่ามันสิเป็นไปใดละครแท้บ่หรือว่าฮักกันแท้บ่หรือว่าแสดงละครแล้วก็ก็ให้ FC ติดตามไปตลอดเนาะอันนี้ ทุกมื้อก็คือสิถ่ายคลิปให้เห็นอยู่เนาะ อ่ะคลิปนี้ก็แม่มอนขอลาไปก่อนเด้อ บาย